สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่12เดือน1เนาะจ้าวัน พฤหัสเนาะกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าวันที่11จ้า สำหรับผลสรุปของน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า น้อยเฉพาะกิจนี่หลุดไปเนาะจ้าน้อยแรกของเฮาเนาะ20นี่ยืนยิ้มอยู่ลักหนาเลยเนาะจ้าสำหรับ20น้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าหลุดไปสำหรับน้อยพิเศษ บนออก894 94บนอันนี้หลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก52 52ขาจับคู่เข่ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆน้อยพิเศษเด้งล่างเนาะจ้าเด่น หารุ่นหาเด้งจ้าสำหรับน้อยดาหรือว่าน้อยปกติ บนนี่รุดไปเนาะจ้า942สำหรับ2ตัวล่างน้อยดาหรือว่าน้อยปกติ ออก11 11นี่แอดจอยถือว่าแอดจอยเข้ากันไปแบบเต็มๆเนาะจ้าเพราะว่า ฮานอยของวันที่11เนาะจ้าแอดจอยบอกพี่น้อง FC ไปอยู่เนาะว่ามื้อนี้ติดเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลสามารถ กันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้าและกันเบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้าเพราะว่า มื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่3น้อยเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจน้อยเฉพาะกิจเฮาติดเบิ้ลอยู่ที่11สำหรับหน่วยดานี่คือแอดจอยให้00เนาะเพราะว่าได้00เนาะจ้า สำหรับหน่วย VIP 00แล้วก็11สำหรับมื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่ที่11กับ00แต่ว่า00นี่แอดจอยบอกว่าวันที่10นี่มาแล้วก็ต้องระวังเนาะจ้ะเนาะระวังเบิ้ล00กับ11ถ้า00กับ11นี่มีสิทธิ์มาได้อยู่3หน่วยถ้าหน่วยเฉพาะกิจบ่มาอาจสิมาในหน่วยปกติถ้าหน่วยปกติบ่มาอาจสิมาอยู่ในหน่วย VIP แต่ว่า11มาออกหน่วย ปกติตรงๆเต็มๆเนาะจ้ะ11เนาะจ้ะแอดจอยบอกพี่น้อง FC ไปแล้วว่าถ้ามักเบิ้ลสามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้มื้อนี้เพราะว่า ติดเบิ้ลอยู่3หน่วยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ถ้าพี่น้อง FC กันเบิ้ลรูดเบิ้ลก็เข้ากันไปเต็มๆเนาะจ้ะ11หน่วยปกติ2ตัวล่างเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้อง FC บอกกันเบิ้ลบ่รูดเบิ้ล11กับ00ไว้ก็ ถือว่ารูดไปหน่วยเฉพาะหน่วยปกติเนาะจ้าตามนั้นเนาะจ้าบ่เข้าใจหม้องใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าเนาะพี่ๆ FC จ้าแอดจอยบอกไปเป็นแนวทาง เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าสำหรับ ฮานอยของวันที่11เนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ ตามนั้นเลยจ้าสำหรับหน่วย VIP จ้า บนออก081 081แอดจอยจับคู่ลุดไปเนาะจะเนาะสำหรับบนแอดจอยจับคู่12 16 15 19 13เข้ามา18เด่น1รูด1ของเฮาเด้งสำหรับซ้ายรูดของเฮาเด้งเต็มๆ81 2ตัวล่างออก19 19นี่แอดจอยจับคู่เข้ากันไปตรงๆสำหรับ หน่วย VIP แอดจอยจับคู่เข่าล่างเนาะจะ19ตรงๆถ้าซ้ายรูดก็สีเด้งบนด้วยเนาะ8118เนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยในมือนี้เนาะจ้าสำหรับ ฮานอยวันที่11นี้ถือว่าเข้ากันไปเต็มๆ3น้อยเนาะจ้าถ้าพี่น้อง FC บอกกันเบิ่นบ่รูดเบิ่นน้อยปกติก็สิได้2น้อยเนาะจ้าถ้าพี่น้อง FC กันเบิ่นรูดเบิ่น00กับ11ไว้ก็สิได้3น้อยเต็มๆเนาะจ้ายินดีกับคนที่ตามเนาะจ้า สำหรับเลขเบิ้ลวันที่11เนาะแอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่00กับ11แต่วัน11มาเต็มๆเนาะจ้า ถ้าพี่น้อง FC กันเบิ้ลรูดเบิ้ล11ไว้3หน่วยที่แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลก็ถือว่าเข้ากันไปเต็มๆเนาะบ่เข้าใจมองใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่7ขอกันเบิ้ลไว้เนาะจ้า77แล้วก็6สำหรับมื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางสถิติมีเขามีรู้ทุกวันผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เด่น7มี70 79 74 73 78 67 64 63 69 68สำหรับน้อยปกติเด่นรูดอยู่ที่4กับ3มื้อนี้ก็ สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยว่าแอดจอยให้50 50ละกันเนาะสำหรับ เลขเบิ้ลมื้อนี้เนาะจ้าสำหรับโอ้โห เขียนผิดเนาะพี่น้อง FC จ้าขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆสำหรับน้อยพิเศษเด่นรูดอยู่ที่0กับ9จ้า น้อยพิเศษ0กับ9รูดเนาะจ้า เด่น0รูด0มี03โอ้เบิ่งแนวทางผิดเนาะ04 07 06 08สำหรับหน่วยพิเศษเด่นรูดอยู่ที่0กับ9 9มี93 94 96เห็นกันอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่ FC จะเห็นสัตว์อยู่เนาะ97 98สำหรับหน่วยปกติหรือว่าหน่วยดาเด่นรูดอยู่ที่4กับ3เด่นรูด3 4คืออยู่หน่วยปกติเนาะจ้ะหน่วยพิเศษแอดจอยเขียนผิดเนาะสำหรับหน่วยพิเศษเด่น0กับ9เด่น4รูด4มี47 46 48 40 49สำหรับเด่น3รูด3มี38 37 36 30 39สำหรับ VIP จ้า VIP อยู่ที่8กับ7มือนี่7ชนเนาะจ้า เด่น8รูด8มี83 84 80 86จ้ะ80 89เด่น7รูด7มี73 74 76 79 70เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้า70 79 74 8 38 37โอ้โหไอ้จอยกันไปแล้วเนาะอ่ะ83 86 80 30 40 49 48 94 93 97 08 06 04มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า นี่คือแนวทางฮานอยของมือนี่เนาะจ้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า